มาพักกินข้าวพี่น้อง อยู่ศาลาพัก อันนี้ทางไปเสลภูมิพี่น้อง มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้อง
ป้ามานั่ง
มามามา
จ้ะ
กินข้าวจ้านี่ห่อข้าวมากินน้ำบ่ได้ซื้อหยังดอก
กินข้าวปลา เดี๋ยวนอนมานั่งบ่ได้ซื้อหยังอีก
บ่ได้ซื้อหยังห่อข้าวมาแต่บ้าน
เอากับหลาย
คือสอนเนี่ยไม่ใช่ ออกช้ามากเลย ถ้าคน
บ่ได้ซื้อจักแนวดอกอยู่นี่ยามา
เอามันหยัง ผมยังบ่ผมบ่ผมแล้วยังบ่ได้เฮ็ดแก้วหยังให้ก็จ้ะ
เอาบ่มีตู้เย็นบ่นี่
อืม
แนวกินกะ
โอ้เขาเท่านี้คือแซ่บ
แก้วจ้า แก้วนี่แก้ว
นะคะ
อู้แก้วมาเด้อมาเด้
มาค่ะ
อ
มาเลยกินข้าวด้วยจ้ากินข้าวกันเด้อ
กินข้าวค่ะ
มามามา
น้ำแก้วนะคะพี่น้อง
จำแก้วจ้า
แก้วจ้า
จำแจ่ว
แก้วปูแซ่บเลย
กินข้าวด้วยจ้าเด้อ
รถออกก็จะเนาะ
อืม ปลาต้มจังไดก็ได้หลาย
เอากันยังว่า ร้อย ร้อยหนึ่งเลยเบิดหม้อหนึ่ง ต้ม ต้ม50สองถุง กับ เบิดหม้อกับลาบ
ต้มเปื่อยดี
เออมาเพื่อแกกิน
เหมาะสำหรับ คนแขวบ่ดีบ่ มีปอดบ่
นี่จ้ะ
มามาพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อแซ่บๆเด้อ ต้มเครื่องในเมนวล
คุยเนี่ย
อืม แก้วเขาซื้อเฮ็ดเป็นไดตัวนี้
จากว่าขึ้น ขึ้นมาเลย
อืม
คุณหน่อยผสมได้
แก้วแน่นๆเลยแก้วซื้อ ผู้ใดเป็นผู้เฮ็ดแดง
พี่นก
เออ
หน่อย
พวกใด
นกหน่อย ต้นสวรรค์
มันนะพ่อ
มีขายบ่
แม่
ถุงเท่าใด
นกหน่อยก็มี10 บาท
อันนี้สมใจมะขามดี
แต่ว่า
มันนั่งบ่ได้เลยมันสิได้ยืนกิน
อ๋อ
นั่ง นั่งกินขา ลูกว่าค่ะเย็นๆเลย ลูกติดพ่วงเลยจะบ่
เจ้าบังกล้องเด้
มาเด้อมาเด้อ
มาพี่มาพี่คือมา
บ่จ้า
ว่ามันอาจารย์ เจ้าเว้าพื้นคน
บ่ได้เว้า
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวไกลเติบก็ได้ยินอยู่
เพิ่นฮอดมื้อนี้ยามกินข้าว
มันเนี่ยจะปวดแหละพี่น้องมันจะหยัง
ถ้ามันจะเข้าอยู่หม้องหันได้คือสิได้เฮ็ดเนาะ เฮาบ่กล้าเข้า
จังใด
แต่ต้องจองไว้ออกมาเขา
ของติดอันกำแพงแม่ ของอีหน่อยแล่นเขาไฟ
แม่นบ่ได้หรอก
แม่นบ่แม่น
เอามาเอามา
เดี๋ยวเด้อจ้ะ
เอาจำเจียว
กินกับหยังก็แซ่บดอกมากินอยู่ป่า ทำยังไง คุยเอา
คุยก็
ถ้าไปกินพิเศษเดียวเขาถามไป
แม่นบ่
หิวบ่ไหว
คันหิวแห้ง
79 บาท
คันหิวแห้งก็กินหลายๆนะ มันต้องหิวส่ำใดเอ้า
แม่ส่ำใดส่ำหนึ่ง
ต้มแม่ยายนวลคือเปื่อยดี
แซ่บพร้อมเนาะ
มื้อนี้แม่
มันหิวสิบ่
บ่ หิวของจักอยู่
มันบ่มีไข่นี่ปกติมีไข่บ่
แซ่บ
มันก็แล้วแต่มื้อ
แต่ว่าแจ่วแซ่บดี แจ่ว
แล้วแต่โตมัน
แจ่วขม
คือโตแซ่บก็แซ่บ โตบ่แซ่บ
คือตัวน้อยตัวคอย
คือโต
กินได้แล้วก็เป็นมื้อได้แล้ว
แม่น อันนี้คือว่าแซ่บเด้
ไม่ตามนะ ไม่ตาม
ปอดเป็นหอมหลายเนาะ ปอดเนาะ กินหลายอันนั้นยังไม่หลาย
แต่ว่านั่งอยู่นี่ว่าให้หมู่กินก่อน ไว้สักวันหนึ่งให้กิน
อันปอดไว้จะเบิดพอดี
บ่ได้กิน มีแต่ปอด
แต่ว่าหมู่ว่า
เปียอยู่แล้ว เปียอยู่ อันบ่ปอดก็เปียนี่ล่ะจังกิน
เทเบิด
เทเบิด
อยากกินบ่ปอดมันก็บ่มี
บ่มักปอด
โอ้มัน
ปอดงัวมันบ่คือปอดหมูเด้อล่ะ
ขาย 1,800,000
ขายถึง
เงินตะกี้ ร้าน800,000
มาพาคนอยู่เนาะ หลังใหญ่เนาะ
สมบ่เนาะติดถนนลาดยางพร้อม
หลังใหญ่
ที่เขาสิขายล้านหนึ่งบ้าน800,000เนาะ มันเด้อพี่น้องแซ่บๆจ้ะ
อืม
บ่อยากปอดเนื้อก็เปื่อยแล้วย้อน ปอดผู้ใหญ่
เป็นเหมือน บ่มักปอดมักเนื้อเปื่อย
อ่ามันไว้ก่อน
อ๋อมันสิเหลือ
ของ
หลายอยู่
หลาย คนตั้งให้หลาย
อันนี้เครื่องในจ้ะ
คนตั้งให้หลายไป
อืม
ฟังอยู่ว่าต้มหม้อนั่น
ใส่อ่อนบ่
อืม
ตักต้มสองถุงกับมัน ป้าคือหลายๆทุกคน
เบิ้นหมอเลย
อืม
ว่าเฮาสิมาเก็บเห็ด
อืม
อืม
เพิ่นตั้งตักให้
คือว่าเฮา เฮา
น้องสีแดงเขา
อันแซ่บปานนี้มันของทอดจืดอยู่ดีแหละเนาะ
มาไม่
มันได้หลายพวก
เปื่อยเนาะ
น้ำมีเด้อเขาเด้อ
มันเป็นปอด
ปอดก็แซ่บ
ถ้าซื้อก็ย่ายเพิ่นปรุงได้ตัวนี้ไปซื้อ
อืม
เอาต้มซื้อเอาบอกว่าเอาต้มบ่อนเอาน้ำ
เอาความขมใส่
ต้มแห้ง
วางสิ
มันเป็นว่า
เอาต้มแห้งวาง เพิ่นสิเฮ็ดแจ่วไว้ต่างหาก
มื้อนั้นก็ตัดเป็นหน่วยแหล่ มันสิผ่านย่อย
ตะเวนมันก็เฮ็ดขายบ่ล่ะ
แม่น
คันมันเบิดแล้วก็บ่ได้นี่ได้แดง
ว่า
อืมหมายถึงว่า
เดี๋ยวก็สดกับน้ำว่า
อืม
ตัดเป็นไงแล้ว
เปลือกก็ยั่ง บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ย
พอเว้นถึงมันเป็นสื่อ อืม ทำกันแบบ คนเก็บคน
คือต้องบอกว่าคือ
ก็ไปซื้อจักแนวดอกห่อมาแต่บ้าน
กินข้าวแล้วก็ไปเบิ่งในน้ำมันข้างกำแพง มาเป็นไง
มันนี่มันก็นี่มันดอกเหี่ยวแล้วมันเฒ่ามันเบิดเวลา
เป็นไป นั่นอยู่ เป็นตาแล้วเนาะ มันบ่เป็นตากินแล้วนะ
มันเบิดเวลาแล้ว
อืม
มันมีเวลาของมัน
หน่อย
อืม มันเป็นของมันว่า
ทางทุ่งไม่ทาง
รับจ้างทั่วไป
บ่
อืม
รับเหมา
เดี๋ยวก็มีรถมารับเอา
รับ
ก็แล่นขึ้นรถไป
อืม
รับจ้างหยังเนาะคือมีแต่เฒ่าไปติ
เขาบ่จ้าง
จะไม่เกษียณแล้ว
แม่ย่า แม่ใหญ่นี่สิไปเฮ็ดจั่งใดสิว่า
ขายผ้าเลย
หือ
เขาบ่จ้าง
ขายผ้า
เพิ่นเกษียณแล้ว
เขาบ่จ้างคันรุ่นนี้เขาพ่อ
เอาเขาจ้างอยู่เด้อยู่อั่นโลตัสเห็นบ่เขาจ้างไปเกษียณ
บ่
จ้าง
ละ
ขายผ้าเล่ไปเรื่อยๆนี่
อืม
อันพ่อใหญ่นึงอันอยู่อั่นโลตัสโพนทองเห็นบ่
ผู้ชาย
อืมเขาเกษียณเขาไปเฮ็ด
เกษียณแล้วมันเหงาอยู่บ้านซื่อๆแล้วว่ะ
เขาจ้างไปเฮ็ดหยังหั่น
เอาก็จับสินค้าเขาแหม
อืม
จักเขาจะดอก
ว่ามันยากเขาเจ้าวันนี้
อืม
บอกคนงาม
นี่ข้าวแดง เขามีโครงการ
ธรรมดาต้มเย็นกินบ่ได้เลยไข่
อยู่ภาษา
อืมอันนี้แซ่บอยู่
เนาะ มันนี่บ่มีไข่
แซ่บมื้อนี้มัน
ต้องห่างยังน่ะ
อยู่ภาษา
เป็นตาไปซื้อเมียไว้กันแบบนี้เนาะ
แม่น เอากินยังดีปอดเบิดแล้วบ่นี่ปอด
ไปเหลือเบิ่งอยู่นี่มันเจ้า ไม่ทันตำข่อยจะคนได้ยังแล้วว่ะ
ไป
เขาขายของอยู่ภาษา ขายน้ำข่อย โอ้ยแม่นแบบใหญ่ แม่นแล้วไปเกษียณที่กายนี่เนาะ อยู่บ้านก็บ่เป็นตาอยู่ก็เลยมา ขายของโอ้ยมันเป็นบุญมากเนาะ
เหมือนเมียอย่าลืมเด้อกระเป๋า
กระเป๋าไผ
เป๋า
อย่านอนบ่
แต่มุ่งดีอะ
เรื่องอะไร
น้ำดื่มอะไร
โมนา
โมนา
โมล่า
โมลากัด
แบบครับ
ว่ามากินจังซี่มันแซ่บคือหยังเด้อเขากินแต่
แซ่บยังมาเมื่อนั้นนี้ค่ะเมื่อนี้ไปทานยากก็แซ่บเลยเนาะ
กินแต่กับแก้วก็แซ่บ คันอยู่เรือนบ่กินเด้อมีแต่แก้ว
หาเก็บผักเก็บปลากิน
แก้วอะ แก้วเข้มเข้มมืออยู่มาแต่ว่าแซ่บ
แซ่บ
แซ่บเลย ตอน แจ่วเข้มเนาะ ตอนปลาแดกมีแต่ปลาแดกเนาะมื้อนั้นเนาะ
โอ้ทำได้คือสิปาดได้
หักเหรอ
หักเอาเงิน
มันสิได้หลายโพดเด้บัด
กินเพิ่นแน่ยี่หลีเปื่อยดีนี่
เอาเลย ลองเฒ่า
กินเลยน้องเศร้าแล้วข้าวโพดมันอย่านอน
อืม
เป็นหวาน
มันบอกมันค่าแขวบ่ป้า
ซื้อมาใส่ละเอง ซื้อมาใส่ละ
รถมันขายหน้าบ้านปริมือเศร้าบักน้อยๆที่มันขับพ่วงแม่เอ้ย
อืม
มีฟัก
เขา เขาจะมาเก็บเห็ดอืม
มีฟักสดบ่
โอ้โห
ตาเฮ็ดบ่น่ะ
เต็มตาเลย
อืม
เขาไปเก็บมาจะใส่
เขามาจะดงขุดข้างสุด
อ
เออจักืแล้ว
ม
นี่
อืม
มองเสียอาปากมองเฮาตลาดเฮาไปซื้อของ
อืม อืม
วัดป่า
วัดป่าจังว่าหนูว่าบ่ไปว่า
อืม
ฮะ
ย่านหลายบ่จังว่าหนูว่าบ่กล้าอยากไปไกลวัด ไกลวัดเศร้ารถ
อืมก็มาหยังไม่เจ้าสิหลงมัน
มันนอนน้ำเจ้าวัด
มันไกลวัดติ
วัดอยู่ติดถนน ป่าอยู่ฝากวัดไป
ผู้นี้เพิ่นบ่มักวัด
นี่บ่มักวัด
ไปเก็บเห็ดไก่วัดเพิ่นบ่ไป ย้าน ความย้าน
เอ้ามื้อคืนฝันไปตัวแต่ว่าจำบ่ได้ดอกว่า ถังขยะไปใส่ กินตัวที่ตัวแดนแท้
ทิมตัว
เอาล่ะ
ก้าวออกลาด
น่าสิมีถังขยะเนาะ
เดี๋ยวอันตัก
อืม
ดิบมันเอามา
ตุน
ที่เนาะ
แม่น
โอ้ยเค้กตัวตุน
มันสิหอมไหมเอ้ย
ไฟเอาออกมาจากตู้เย็น ใส่เลย ซื้อน้ำผักแป้มาแดง
ฮะ
ซื้อน้ำผักแป้มา แป้บ้านแอ้บ้านฉัน บ้านน้อย
บ่ข้าวโพด
ข้าวโพดไหม
ซื้อบักผู้ชายที่มันหาขายอันรถพ่วงให้มื้อเช้าแหมอืม
เอารถพ่วง ยามมื้อเช้า
มักใดเนาะ
บักวัยรุ่น
บ้านโพนงาม
บ่
บักผู้บ่าวบ่หรือเมียของเขามัน
มันมีเบิดซุแนว
บ่
ลูกพ่อใหญ่จันซ่า
ผู้
บ้านโพนงาม
มาสร้างว่าเดี๋ยวมันนั่นบ่เห็นจักเที่ยเนาะ
แม่มันผักหลายชนิดมันว่า
เออแม่น มีหลายชนิด
บ้านแม่ล่ะหมอนหมอผู้ชาย
หมอสิมาแข่งมากันสมหมายน้อยซั่น
บ่แม่นบ้านใดบ่บ้านม่วง
นั่นโห
แม่นนั่นนี่ล่ะพี่แกนมา
พี่น้องพามาเบิ่งไกลๆกับข้าว
กินของหวานพี่น้องบานกินข้าวแล้วกินของหวาน
อิ่มเลย
บ่ส่วน
จ้ากินให้เบิดทุกอัน นี่
ถ้ามากินบ่ส่วนสิบาป
กับข้าวห่อมาเอง บ่ได้ยากพี่น้องเอ้ย
นี่น้องเขาก็คนบ่ได้นี่
แซ่บๆนี่อิ่มแล้วก็นั่งสบายๆ
ยาย
หวานดีใส่ผัดยำข้าวผัดก็แซ่บได้เด้อ
เค้กถึงว่ามนก็แซ่บอยู่เด้เค้ก ซิมเบิ่งแม่งยวนแซ่บอยู่
มันถึงมูลมันหนาครีมเนาะ
ถึงว่ามวนอยู่
เอาปุ่นกินข้างล่างมันปุ่นที่มันเป็นเค้กไหมเพื่อน
ช็อกโกแลต
กินข้างล่างมันไหม
คือหาตัวมัน
แซ่บดีอยู่
เดี๋ยวมันสิโปะอันนั้น
มันเป็นได้อีหยังบุญ
ในโอมันบอก
ในอีหยังก็
อัลมอนด์อัลมอนด์
อืม
เซมอนเซเมนนี่อย่างไรกัน
อืม
แซ่บกินกับน้ำมันแซ่บ
มัน บ้านมันสิเสียบ่เสีย
เม็ดอัลมอนด์
อืม
นี่ไง นี่มันเป็นเค้ก
เพราะว่าขนมนี่คือแค่นนะเนาะ
แซ่บอยู่
เอาน้ำรองลงแก้ว
โดนัทมันตั้งแก้มเนี่ย
เขาแล้วก็กินของหวาน มาพักกินข้าวพี่น้อง อยู่ศาลาพัก อันนี้ทางไปเสลภูมิพี่น้อง ไปอำเภอเสลภูมิ ส่วนทางนี้นี่ไปยโสธรจ้ะ ก็สิมีศาลาริมทางอยู่นี่ ไปถามาถารถถาล่าเฮา กินข้าว สู้บ่ไหว สู้เค้กบ่ได้กินง่ายกว่าหมู่ หวานดี แซ่บอยู่นะ
ซื้อเค้กบ่ได้กิน
ซิมแหม อ่ะ เสียดายเด่นด้วยความเสียดายเด่น
กินหนามันก็แซ่บอีหยังมันก็
ช็อกโกแลต
ที่มันแหละมันแซ่บ
บ่
ช็อกโกแลตมันเป็นของเด็กน้อยเนาะ
อืมอืม
มันขม
เอาหมูเจ้าคือบ่กินหมูเจ้าบ่มักบ่
ที่มันแซ่บ
นี่
เลย
แซ่บเด้น้อง
เอามือต่อยกินเอาไปเลียไปเลียมันโลด
อืม
หาส่วนกัน
หวานดีเนาะ
หาส่วนกัน
เอาซอสมันมีสองอันอยู่ได้ล่ะ
ตักแจ่วแล้วเนาะ
นี่
กินขี้ม
กินแน่เจ้าขี้ม
เอาตอนเอาอันเอาชิ้นเค้กมันน่ะ
อันนี้มันแม่นอีหยังมัน
ช็อกโกแลต
ไปไปที่นึงยำเบิ่งคือเกี่ยวกล้วยหอม
เป็นกล้วยตัวนี้นี่
บ่มันกล้วยหอมอืม
ได้ป่ะ แม่นยำเบิ่งแล้วกล้วย
อืมอืมอืม
เบิ่งเนี่ย
สงสัยก็เอิญเค้กกล้วยหอมมั้งเนี่ย
เนาะ
แม่นป่ะมันจะมีหลายใส่แม่นป่ะ
กล้วยหอมหน้าช็อกโกแลต
มีหลายรส
แต่ว่าครีมก็บ่มักว่ะ
ครีมก็ไม่แซ่บ
บ่ โอ้นี่เด็กกล้วยเป็นชิ้นเลย
แม่น
อ๋อมันหอม
โอ้เนี่ยนี่ชิ้นกล้วยตัวนี้
เขาเรียกช็อกโกแลตกล้วยหอม
นี่ เออ เฮาแต่เห็นกล้วยนี่
กล้วย
กล้วยหอม พอทอดใส่ข้าวเม่าเบิดหน่วยอยู่
แม่น
เล่นหน่อย
อ่ะ กินข้าวกินหวานเรียบร้อย นั่งพักผ่อนจักคราวก็สิเดินทางต่อละพี่น้อง
ตอนมันย่างตายแล้วนี่
จ้ะ
กินอิ่มๆ แล้วนี่
อิ่มแล้ว
ตาไม่เอากินบ่
กินข้าวอยู่ก็มี
ก็เดี๋ยวไปกินบ้านก็ได้หรอกครับ
โอ้
บ้านก็ไกลอยู่ โน่นเลยท่าตะแบงไป ไว้หลุม
โอ้ ตาอยู่บ้านไว้หลุม
บ้านไว้หลุมหน่อย
โอ้ ไกลอยู่ ยังอีกไกลเติบอยู่
ยังอยู่ไกลอยู่ ไปเรื่อยๆ
ตาไปหยังก็คือขี่จักรยาน
แข็งแรงอยู่
ไปยามอันพี่สาว พี่สาวเขาอยู่บ้านจาน เออ กะ
แต่ว่าเจ้าของอยู่ป่าติ้วแม่นบ่
เจ้าของก็อยู่ป่าติ้วไปแล้ว อยากไปยามเขาบ่ได้ไปจักเทื่อ
ขี่จักรยานมาแต่ป่าติ้วพุ่นบ่
แม่นครับ
หลังอันยโสพุ่นน่ะ
เออ
มาสิไปท่าตะแบง
ก็ปั่นไปเรื่อยๆ เนาะ
คอยมาจังซี่แม่ก็เซาเนาะ
เออ ครับ
แต่พ่อใหญ่น่ะเรายังขี่รถไปอุบลหมดไปหาหมอ มอไซค์
ฮอดศาลาครับ
ฮอดศาลาแม่ก็พัก
เพิ่นบอกพ่อใหญ่นี่เพิ่นบอกเลข 40 พี่น้อง
จ้า
ไปบ้านนี้นอนพุ่นจักมื้อจักมาตา
เพิ่นว่าถ้ามันถืกรางวัลที่ 1
จักแล้วก็บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าไปยามพี่น้องเนาะ
ไปยามใดบ่มาง่ายบ่
บ่ไปจักเทื่อ เพราะว่าสิไปนี่ล่ะ
เทื่อมันออกยามใดสิเห็นตาเนาะเลข 40
เออ บ่เป็นหยังดอก ออกก็พากันเลี้ยงกันกินกัน
ได้มาแต่ไสล่ะตา 40 ได้มาแต่ไส
โอ้ย ฝันน่ะ ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ แต่ว่าจักสิแม่นบ่แม่นคือ
สิซื้อเบิ่งอยู่ดอกตา ถ้าเทวดาให้นำทาง
ไปก็สิไปฮู้จักเนาะ ความฝันเนาะ
บ่ซื้อหลายเนาะตาเนาะ เออ บ่โลภมากเนาะ
ซื้อ
แต่ละร้อย
จักเล็กจักน้อยไป 40 เพื่อเกิดมันถืก เลขใหญ่นี่ล่ะ เลขมันที่เท่าไหร่ใกล้สิออก
11
เออ
อีก 6 มื้อ
เออ นี่ล่ะ นี่ล่ะ เลขใหญ่นี่ล่ะ เลขใหญ่นี่ล่ะ เบิ่งเสี่ยงโชคเบิ่ง
พักกินข้าวมาพ้อ ตานี่เพิ่นขี่รถมาแต่ เอาฝนตกแล้วจ้า ฝนย่อยปอกๆ แล้ว
มันบ่ตกแฮงหรอก
เพิ่นขี่จักรยานมาพี่น้อง เพิ่นถีบจักรยานมา ตานี่ มาเบิ่งกันนะ เพิ่นได้อีหยังนะ ได้อีหยังบุ ผักใส่ยา โอ้ ถุงผ้าใส่ยามาหาหมอ